บันทึกประจำวันหน้าที่ เจ็ดสิบเอ็ด ของวันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองห้าหกเจ็ด วันก่อนสงกรานต์เนาะ สงกรานต์คือ สิบสอง ถึง น่าจะ สิบหก เออ วันนี้ตื่นเช้ามาก ตื่นเช้ามาเลย เพราะว่าน้องกับพ่อเสียงดังคุยกันทะเลาะกันอะไรไม่รู้ เออ เราก็เลยตื่นก่อนกำหนดเยอะ ก็พยายามข่มตาหลับแต่ก็ทำไม่ได้ เออ สุดท้ายก็ตื่น แล้วก็เอาอาหารไปอุ่นออกกำลังกายตอนเช้านะ เพราะเมื่อวานไม่ได้ออกไง วันนี้พุธพฤหัส แล้วก็เลยมาเอาตอนเช้าแทน เอาอาหารไปอุ่นระหว่างรอ แล้วก็เล่นวันพังรอจน ก็ตื่นประมาณ เก้าโมง แปดโมงกว่าก็เก้าโมง เออ เราก็เล่นวันพังจน สิบเอ็ดโมงกินข้าว คือเล่น เสียเวลาอย่างเงี้ย อืม เสร็จปุ๊บ กินข้าวแล้วก็อาบน้ำเตรียมตัว แล้วก็ทำอะไรต่ออะไรเนาะ ก็จะไปทำบัตรประชาชนก็ประมาณบ่ายหนึ่งบ่ายสอง อืม พอไปถึงปรากฏว่าเขาบอกคิวเต็ม แต่คือที่สำนักงานไม่มีใครเลยนะ เออ มีแต่คนนั่งคุยเล่นกัน แต่คือ คือไม่มีคนมา คือ คือเหมือน เหมือนในระบบมันมีเว็บอยู่ ถ้าเว็บจองเต็มอะ เออ ไอ้คนที่สำนักงานก็คือบอกเต็ม คือแบบอะไรก่อน มึงจองแต่ไม่มากัน แล้ว แล้วมันว่าง มันไม่มีคนมาต่อคิวอะไรเลย แล้วมาบอกเต็มเนี่ยนะ คือเหมือนมันเปลี่ยนทุกอย่างเป็นระบบออนไลน์อะ คือไม่มีหน้างาน ไม่มีหน้างาน แล้วถ้าระบบขึ้นเต็มก็จะบอกว่าเต็ม เออ คือทุเรศมาก แบบนี้คือแม่งจองกันเองก็ได้ดิ คือแบบแม่งมั่ว ไม่มีหลักฐานเลยว่าคนที่จองคือมาทำธุระจริงๆ คือแบบโคตรเซ็ง เออ เราก็เลยกลับมาแล้วก็จองคิวรออีกทีวันที่นู่นเลย ยี่สิบห้า คือแบบ โอ้ ข้ามไปอาทิตย์สองอาทิตย์เลยนะ เออ สิบสาม สิบสี่ วันอะ คือแบบทุเรศมาก เออ แล้วกว่าจะกลับก็คือแม่แบกทองซื้อทองอีก เราก็สั่งแกร็บมาส่ง อืม ที่บิ๊กซีเนาะ โอ้โฮ กลับมา ระหว่างกลับเราก็กิน โอ้โฮ ไม่อร่อยเลย เราสั่งตูดไก่ ไก่ หัวใจไก่ กระเพาะไก่ หนังไก่มากิน แต่ไม่อร่อยเลย คือละ รสชาติแบบแหวะๆ เหมือนกินขี้กินอ้วกอะ เออ อย่างเซ็ง เอาจริงอย่างเซ็ง ไหนดูซิว่าร้านนี้เราเคยรีวิวเปล่า คิดว่าร้านนี้ อืม จริงๆ แกร็บมันควรมีปุ่มแบนนะว่าแบบ เฮ้ย เรา เราเผลอสั่งร้าน ร้านส้นตีนหรือเปล่า สั่งร้านห่วยแตกหรือเปล่า คือแบบโคตรเซ็งเอาจริง เนี่ย ร้านครัวพระดำริเนี่ย โคตรเหี้ยบอกตรง แบบ แม่งเอาไปจุ่มขี้มาให้เรากินเหรอวะ คือแบบทุเรศสัส แล้วเห็นดาวห้าดาวไง มีคนบอกเค็มเกินไป โครงไก่กิมโตะ เราเคยรีวิวอ่ะ มันไม่ขึ้นรีวิวอ่ะ ของเราอะเลย หมดละ เดือนที่แล้ว คือแบบ อืม เซ็ง เราเคยสั่งร้านนี้ แบบเหมือนกินขี้อะ ต้องหนึ่งดาวรีวิว จะไม่กินอีก แล้วแบบได้น้อยมาก ตูดไก่นี่ได้สามตูดเล็กๆ คือแบบสิบห้าบาท ตูดละห้าบาท บ้าบอ ไม้ละสิบยังไม่คุ้มเลย เออ แล้วกลับมาเราไม่ได้สั่งเลยว่ากลับมาแล้วกินข้าวเย็นอีกเพราะเราหุงข้าวอะไรไว้ไง เราต้องกิน ข้าวเย็นก็ลองกินแกงพ่อไม่อร่อย แล้วก็มีแกงหน่อไม้ที่ซื้อมาดองไว้น่าอร่อย <chuckles> ซื้อมาอุ่นกิน กินชในช่องฟรีซหยิบมาอุ่นกิน อืม ตอนเย็นก็ คือกลับมาก็ สี่ห้า โมงแล้ว เออ กว่าจะได้ทำงานวันนี้ก็คือเย็นดึก แล้วก็ทำไปดูหนังไป หนังนี่จะเป็นเรื่องที่ผู้ประกาศข่าวโดนจับ เพราะว่าเกี่ยวกับการลงทุน แล้วคนลงทุนเสียเงินทุนเนี่ย แล้วงงว่าแบบ เฮ้ย อยู่ดีเงินมันลงได้ไง มันเป็นที่ระบบจริงเหรอ ก็เลยจับคู่ จนสุดท้ายจับได้ว่าไอ้เจ้าของบริษัทหุ้นเนี่ย มันโกงเอาเงินไปลงทุนที่อื่น อะไรเงี้ย อืม ก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งก็ทำงานเสร็จพอดี ก็ ก็ทำงานพออีก แล้วก็คุยกับเพื่อน เออ นานๆได้คุยกับเพื่อนนะ หลายเดือนแล้ว ประมาณสองเดือนแล้วเนี่ยได้คุยกับเพื่อน ซึ่ง ก็เราก็ไม่ได้ทำอะไรไปจีแล้วพรุ่งนี้น่าจะได้ทำไอจีไม่มีงานแล้ว เออ แล้วก็ไม่มีอะไรแล้ว วางเพื่อแม่ก็ยังคงเสียเวลาเหมือนเดิม ได้คุยได้บ่นอะไรหลายๆคน แต่ก็ช่างเถอะมากลับมาเริ่มกัน สุดท้ายเราเพื่อจะจากกันตลอด Power ฟังเพลงไปเล่นไป ผ่านมาเดือนกว่าๆแล้ว ยังทำแอปไม่เสร็จเลยมัวแต่เสียเวลาได้ทำจริงวันสี่ห้าวันนู้นแค่ชั่วคราวรู้ทั้งรู้เดี๋ยวนะ เสียงมันออกทางไหนวะเนี่ยโอเคมาแล้วโอ้น้องทำงานแล้ว ว่าแต่เราต้องทำอะไรวะวันนี้เออทำอะไรอ๋อ เราจำได้แล้วว่าตรงนี้เดี๋ยวเราจะเอาออก คือ คือมันบังอ่ะ อืม แล้วก็ที่คิดไว้คือจะทำแบบไว้ตรงนี้สองอัน เพราะว่ามันมันมีสองโหมดให้เลือกเนาะ ก็อย่างละโหมด เรียบร้อย โอเค ไม้ ไม้มัน มันเฉียงแล้ว มันเฉียงแล้ว ไม้มันเฉียงแล้ว มันน่าจะมีให้เลือกว่าแบบ เอ้ย จะเอาไม้ที่มันเป็นแบบนี้อย่างเดียวไหม นี่ไง เรียบร้อย ดีนะนี่ไม่ร่วงอะ เพราะว่ามันสร้างอยู่บนสองช่อง มันสร้างอยู่ช่องนู้น อืม ไหนคือด้านหน้าด้านหลังวะเนี่ย เอ๊ะ อันนี้เอาเหมือนกันนะ เอา เอานี่ไง นี่ไง เอานี้ เอานี้ มันกินสองสามช่องวะ อ่า เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น ทำไมมันมืดแล้วอะ เราหันไม่ตรงนะ ถ้าหันตรงไม้มัน มัน มันจะต้องไม่ลงมาแบบนี้ เออ อันนี้เรา เราหันไม่ตรง คือถ้าหันไม่ตรงเนี่ย เวลาเดินมันจะมุมไม่ใช่ นี่อย่างนี้นะ มุมมันเริ่มขยับเนี่ย เห็นไหม นี่ จะได้นะ เรียบร้อยกับดัก เออ สองอันพอ ตรงกลางมันจะได้สวยๆนะ แล้วถ้าอยากออกก็คือไม่ต้องเยอะเนี่ย ถลายลงไปได้เลย เอ้ไฮโซ ตรงนี้ถ้ามีน้ำนี่จะแจ่มเลย น้ำอยู่บนอากาศอะ อี เนี่ย มันจะไม่สวยได้ไงล่ะ ต้องมีคบเพลิงหน่อย เอ้ย มีคบเพลิงหน่อย เดี๋ยวนะนี่ ติดได้ไหม ไม่ได้อะ ต้องกำแพง only อะ เอ้ย นี่เปลี่ยน อันนี้เน้นการทำงาน อันนี้ เน้นโจมตี โอ้ มันลิงก์กันเนาะ แย่แย่ ช่างเถอะ ก็สวยไปแบบ นี่ ต้องมีซะหน่อย ตั้งตรงไหนดีวะ มุมๆแล้วกัน มุมไหนดีอะ มุมนี้เหรอ เก่งจ้ะ เอ๊ะ อะไรผ่านมันไม่เหรอ เอ้ยอาจจะไม่ค่อยสวยในห้องเพลิงแต่ก็ไม่เป็นไร เก่งจ้ะ เดี๋ยวดูซิมีขนเท่าไหร่เท่าไหร่ละ สองหมื่นแปดเนาะ แล้วหินกับไม้ล่ะ ทำไมมีขนนี่อยู่ตรงนี้ งง อืม งง ไม้ไม่มีตัวมาขุด คือมันมีไม้ตรงนู้นอยู่แล้วมั้ง มันก็เลยไม่มากัน ถ้ามีบันไดอยู่นะ ถ้ามีบันไดแล้วเราใช้ตัวเนี่ยสลิงดึงไปได้ เก็ตปะ เออ อย่างเนี้ย อย่างเนี้ยที่เราทำได้เนี่ย จะมีแค่แบบ เออ มา มาได้แค่ตรงเนี้ย อ่า ขึ้นอีกทางนี้ได้ จริงเราอยากสร้างฐานคุมตรงนี้เป็นช้างตัวใหญ่ เออ น้องนอน เฮ้ย ลืมเลยเราต้องทำยาอะไรบ้างวะ ตอนนี้เราสร้างอันนี้แล้วเนาะ เหลือ เหลือพวกนี้พวกนี้ แล้วนี่อะไร เต็มไปหมด อ๋อ ตัดไม้ เหมือนมันใช้แรงเหวี่ยงไงไม่ได้ยังไงก็ไม่รู้ดิ เออ ใครจะเร็วกว่า เออ น้องมาเก็บตรงนี้ อืม ต้องมีพวกเครื่องโม่เนาะ เครื่องโม่ เรื่องไหนดีก่อน เพราะตอนนี้เราทำฐานมันแบบว่าแต่ละจุดก็มีหน้าที่ของมัน เอ้ย ตรงนี้ไหม โล่งๆดี เออ วันนี้อะไรก็ไม่รู้ไง อันนี้น่าจะไปไว้ตรงนู้นได้ แล้วนี่คือทำยื่นมาทำไมวะเนี่ย เอ้ยทำยื่นมาทำไม อ๋อ ทำมาเชื่อมกับอันนี้ โอเค โอเค เก็ตได้ แต่รู้สึกว่ามันกินที่ไปเปล่า ใช่ไหม ในทางกลับกัน ถ้าเราทำโยกไปทางเนี้ย มันก็เหมือนมีบันได อันนี้มันดู บันไดมีหลายจุดเกิน แต่มันก็จะมาตรงนี้ได้ โอเค ถ้าเผื่อเราอยาก อยากขึ้นอันนี้เนาะ เราก็มาอย่างนี้ได้เนี่ย อ่า เลื่อนจุดได้ ไฮโซ โอเค เดี๋ยวเราไปทำเครื่องโม่หินต่อนี่ว่า ก็ที่คิดไว้ก็คือตรงนี้เนาะ ไม่ได้คิดหรอก เพิ่งเห็น มันดูโล่งไง จริงๆเราอะไม่อยากตรงนี้หรอก เราอยากจะ เราอยากเนี่ยจะเป็นแนวเนี้ย เออ คือที่โล่งๆ เฮ้ย เดี๋ยว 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 ตรงนี้มัน มันขุดแร่ด้วยว่ะ เอ้ย โม่หินอยู่ตรงนี้แหละ เพราะมันขุดแร่ได้แล้วก็ไปทำวัตถุดิบต่อ เนี่ยเนี่ย มันไม่มาขุดกัน น้องดื้ออะดิ ตรงนี้ก็ดูได้อยู่นะ ดูได้อยู่นะ แต่มันเป็นหินนะดิ เออ มีคนมาดิ หรือว่าตรงนี้ก็ได้เนี่ย ใช่ไหม แต่ประเด็นคือจะเดินมาไง โห อะไรวะเนี่ย มันจะเดินยังไงอะ เดินมาอย่างเงี้ยเหรอ เดินไม่ได้ ขึ้นไม่ได้ ยุ่งยากเกิน แล้วตรงเนี้ย ตรงนี้เดินได้นะ อ๋อ แต่ไม่มีทางลงวะ มีบันไดอยู่แต่อยู่ อยู่ทำลงมาไม่ได้ เพราะว่าพื้นมันอยู่ตรงนี้ ถ้าจะทำต้องมีพื้นตรงนี้ อ่า สมาพันธ์กำลังมาแล้ว คือที่คิดไว้ก็เราอยากให้มันเชื่อมมาตรงนี้ได้ เนี่ย ตรงเนี้ย เพราะว่ามันโล่งๆอะ เออ เนี่ยเรายังใช้ทรัพยากรได้แบบว่ายังอยู่ในเขตอยู่ อย่าง อย่างนี้ไม่ได้ละ เนี่ยได้ เนี่ยอันนี้ไม่ได้ แปลว่ายังอยู่ในเขต เฮ้ย มาแล้วว่ะ เฮ้ย มันมาแล้วทุกคน ไม่มาเหรอ หนีเลยเหรอ หนีทำไมอ่ะ เนี่ยจับได้เนี่ย อะไรอ่ะ นี่ไง โอ้แค่นี้หนีเลยเหรอ เอ๊ะ หนีกัน ไม่ได้เลยนะ ก็คือ โอเค เข้าใจได้ คือพอโดนจับปุ๊บหนีเลย แนวดีนะ อุ้ย เครื่องหายเลยเหรอ But why? ลองวาร์ปได้ ทำงานแล้วน้อง เออ นี่ดูง่ายหน่อย เด็กได้ไหม สมมุติว่ามันเด็ก อ่ะ ได้อยู่ ก็คือโดนจับหนีเลย คนจริงมาก แถมค่าเซ็ตของไม่มี โอเค วันนี้เอาแค่นี้แล้วกัน เพราะว่า เดี๋ยววันอื่น วันอื่นเราจะทำโต๊ะสเฟียร์สั้นกัน ใช่ไหม คือทุกอย่างแล้วค่ะโต๊ะสเฟียร์ ไอ้พวกโต๊ะคราฟของเนี่ย อะไรวะ อืม อืมอันนี้ ได้ไหม ไม่เกิน อ่ะ ทำงาน ผมมาเต็มเลย น่าเหลือมันสิบวิวะเนี่ย หันสอง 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 มาช่วยตัวหนึ่งหันสองต่ำสุดคือสิบวิ ปิ้ง เรียบร้อย เก่งมากทุกคน ว้าว สวยมาก อืม เออ เดี๋ยว เดี๋ยวลองเทสนี่กันดีกว่า เดี๋ยวลองมาเทสไอ้นี่กันดีกว่า ที่ตรงนี้น่าจะทำอะไรดีนะ คือเป็นแหล่งสมบัติแต่แบบ เราไม่มีอะไรเก็บ <laughs> คือแต่ละจุดมีกล่องแว้นหนึ่งก็พอว่าของมันเก็บได้เกิน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า มันเก็บเท่าไหร่ก็ได้ ไม้ก็มีอันนึงอยู่ตรงไม้ หินก็มีอันนึงอยู่ตรงหินอะไรเงี้ย อันนี้ฟางก็มีอันนึงแล้ว ตรงนี้ก็เลยไม่รู้จะเก็บไข่อะไร ยกเว้นไข่แต่ไข่เดี๋ยวก็ฟัก จำอยู่บนสองใจ เพลงดีดี ทำอะไรวะลืมเลย อ๋อ เราต้องสร้าง อ๋อ เดี๋ยวเราค่อยสร้างวันนี้บอกแค่นี้ สวัสดีครับทุกคน